Mid lane เป็น Queen of Pain ปะทะกับ Invoker ครับ แล้วนี่โอบล้อมเข้ามาจะจัดหนักใส่ด้านของอันไดเปล่า อันไดเจอหนึ่ง enchant ไปแล้วก็นี่เควียงเตรียมต่อบอดี้บล็อกไว้ผมนั่นซักซ่าจะออกรูนี้ก็ไม่ได้ผมโดนไปหนักเหมือนกันแล้วเซเลรีตายผมเปิดปัดของนั่นสเปล อัพลูเนอร์เบรซิ่งมาก่อนครับ ทางด้านอารามิสตายหรือเปล่าเจอเนโนเทลจิ้มเข้าไปครับผมมีนั่นซัมมอนไล่ไปเฮลแบร์สแมชเชอร์บอมมัน ตัวของปีบลงไปต่อไงดีครับเซเลรีเจอทันเดอร์แคลปเหยียบอีกแล้วเซเลรีเดินไม่ออกแล้วตายไปครับโนเทลได้มาเป็นดับเบิลคิวฟอร์ไซโลแล้วถอยครับทันแชทโดนถมเข้ามารัวๆสกอร์ศูนย์สามตอนนี้ เฟเชอร์ลงไว้แล้วแชทตายทริปเปิลคิวของโนเทล โกสแนปมาต่อแล้วเฟเชอร์ลงไปใส่เน็ตบูม บูมยังไม่ได้เลือกอัพมาเป็นทางด้านของบลิง ตีเข้าหนึ่ง ตีเข้าสอง ตีเข้าที่สาม ตีเข้าสี่เรียบร้อยผมฟาดจะตายฮะ ไปเชื่อลงไปผมที่นั่นอารามิครับโคสแนปเปิดย้ำต่อ ใส่หนักจะเด็บจนปี้แมท จนปี้แมทโดนโคสแนปไปอีกครั้งได้ออกไม่ได้ผม มีโปรยปลายด้วยด้านของมอนติช็อตนั่นเองครับและเซเลรีก็ไม่หล่อผมโนเทลเดินมาจิ้มนิ่มๆเลยฮะบีมอัดเข้าไม้เราสเมลเจอทาวเวอร์ยิงบอกแล้วบีมอัดลงไปเนี่ยแชทสอยก่อนแล้วสเมลแชทเดินออกมาเจอแดโนเทลจิ้มอีกแล้วเมกาคิวครับโนเทลฆ่าไปห้าตัวแล้วแอสซิสต์หนึ่ง คาร์โดปาดไว้ต่อจังหวะนี้แล้ว อี พี ใส่เข้าเต็มเซเลรีถอยออกได้ป่า อี พี แล้วเปิดเข้าด้านข้างผมนั่นแชทตายตีเสาทิ้งก่อนทีครับผม เรียบร้อยผมส่วนด้านตรงกลางนี้โนเทลตายแล้วผมลงไปหาด้านบูมครับ กรีดด้วยด้านของโซนิกเวฟเองและเซเลรีครับผมเดินไล่กรูปกลับมาฮะ เฟเชอร์ไปแล้วโคสแนปโคใส่หนักย้ำต่อที่เซเลรีเซเลรีจะรอดหรือเปล่า คิลลิ่งสเปรย์ผมของนั่นมิดวันครับ ตัดคลีปย้ำต่อชอบอี ด้านนี้ไฟไฟเปิดมาฟิเชอร์ลงไปที่ด้านของอารามินอารามิน ยิวไปก่อนแล้วก็ว้าวหรือเปล่า เฟมิงแลสโซ่ผมดึงกระชากมาต่ออีกทีผมดึงก็อารามิสไตล์ ฝั่งนี้บูมกับเซเลรีครับผมสเตย์กันอยู่นะ วางในโดของซินดี้ไว้หักกว่าทิ้งสเกมมาเพจเปิดมาชาโดสายเคว้งพยายามแต่ตอนนี้วางนั่นถูกสลงไว้เซเลรี มัลติช็อตเปิดเข้ามาใส่ด้านโนเทลระยะไม่ถึงและโนเทลตายไปก่อนทางด้านซอมบี้ก็หนืดยับยับไปซูเปอร์ก็บอกจะเปิดอีเครปหรือเปล่า อี เอ็ม พี ระเบิดมาเปอร์เซนต์คอต้องถอยไปก่อนแต่ด้านโชบีข้างนี้ผมเซรีโดนเซฟจัดการไปและอีเครปเข้ามาเต็มช่วยกันหารกันสักหน่อยโดนบีบลงไปโชบีไม่รอดอาร์เมจะรอดไปอาร์เมอีกครั้งได้ออกไปได้ฮะ โคสแนปเปิดไว้ใส่อารามิครับ อี เอ็ม พี ลงย้ำต่อ ยังไงดีเฟเชอร์อัดเข้าอีกระรอกของชาโดว์สไตล์เปิดเข้ามาซันเลสวนไปที่มิดวันมิดวันมิดวอล์กถอยออกไปได้เปล่าโยกออกไปแล้วนิกกรีนอัดเข้ามาใส่ด้านมิดวันก็ยังไม่ตายเซฟจัดการให้อารามิดไปแล้วเฟมิงลาโซ่ดึงไว้ที่นั่นแอคโทเทพลงไว้ก่อนซักซ่าแล้วตอนนี้โคสแนปเปิดไปสกรีนเพนมาชาโดว์ไซด์ทางฝั่งมิดวันรีเลือดสู้กันต่อไปและเอ็กโคสแลมครับผมหยุดไว้ที่ด้านบลู แล้วเปิดมาเฟรสโกเลมข้างนี้ครับผมฝั่งนั้นแอคยังรอดอยู่แล้วฟอสโลสาวยิงรัวใส่แล้วเซฟฟอร์ติช็อตเปิดมาเซฟตายส่วนข้างนี้ก็ไม่รอดของซักซ่าสเมลสาวยิงย้ำต่อใส่เฟสโกเลมเซเลลีเซเลลีต่อยต่อยย้ำไปเซเมลเห็นท่าไม่ดีต้องถอยก่อนครับเกือบตายครับสเมลเบอร์เซอร์คอมาไม่ทันครับทางด้านโทบี้ สกอร์เป็นหกต่อสิบห้าครับผม อาริมิตวางลงไว้นั่นเอาสวัสดิ์อิมิตัสวิ่งไปใส่นั่นอารามิส ทางด้านโนเทลก็เคาะต่อครับตอนนี้ครึ่งหลอดผมทาวเวอร์ที่ไป อี เอ็ม พี ระเบิดมาใส่นั่นเซเลรีเซเลรีไม่รอดผมแบทเทิลเกอร์ลงครับชอบี ตบย้ำมาต่ออีกทีผม เปิดมาจังหวะนี้ครับอีคลิปเข้าใส่เข้าไว้ครับทางด้านของฝั่งมิดวันผมจัดการบูมไปฮะสกอร์เป็นหกต่อสิบเจ็ดครับผม โชบีครับผมเจอโคสแนปเข้าไปแล้วก็โดนฟิชเชอร์ลงย้ำต่อทางด้านโชบียังไงนี้แบทเทิลนังเกอร์ลงไว้แล้วก็ทอร์นาโดปาดเข้ามาใส่เต็มวางไอซ์วอลลงไว้ทางด้านนี้ซูเปอร์ว่าสวนขึ้นมาต่อปาเข้าไปตัวของปาติชาผมเกรดัดไปแลกกันนะผม สำหรับควีนเพนแล้วก็เซฟกับแบทไรเดอร์ซูเมลผมยืนไว้หรือเปล่าริงบลัสไปเอ็กโคสแลมมาต่อเต็มหน้าผมถึงซูเมลตายครับทางฝั่งมิดวันยิงคอไปใส่เซเลลีเซเลลีพยายามบดพยายามบดบดไม่ได้ว่าคิลลี่สเปรย์ไหมเดลีแชทเจอฟิชเชอร์ก็ไปต่อโทเทมยันลงต่อทีอิมิตันควิกยับอีกทีแชทตายผมศพที่สี่ฮะ เหลือรอดไปแค่เพียงนั่นอารามิสนั่นเอง ทอร์นาโดไว้แล้วก็ยีพียับต่ออีกที แชทสิทธิ์มาเซลพาวแล้วบีมอันลงไป ทางด้านแชทตายดาวบิลิตี้ของด้านมิดวัน เบอร์เซอร์ก็คอหนึ่งต่อ สับย้ำย้ำสับย้ำย้ำสกรีมออฟเพนเปิดทางด้านเซฟโดนสับแตกไปฮะส่วนอารามิดครับผมเจอโคสแลมกระตุกรัวๆค้างไว้ก่อนดิฟิกแบลดเปิดไปแล้วสวนด้วยซูเปอร์ว่ามิดวันอยู่ในกลางด้วยซูเปอร์ว่าทางด้านโนเทลพยายามจะเคาะไข่ไข่ระเบิดใส่ก่อนที่ไข่จะแตกและอีคลิปเปิดมาแท็กสามทอร์นาโดเปิดไว้ลงมาเจออีคลิปอีกรอบมาอีคลิปหมดไปแล้วช่วยกันหาทางด้านโดของอีคลิปไปนั่นเองไล่ตามต่อ โคสแนประเบิดไปกรีดมาใส่ด้านมิดวันและพิษเด้งมามิดวันจะตายบอกมิดวันยังรอดไปได้ได้ฮิวยับมาต่อสิทธิ์วันเซลเองเบอร์สกอร์ดึงไว้ใส่หน้าโนของฝั่งโนเทลโนเทลตาย สักซาถอยแล้วก็ถึงด้านโนของฝั่งสเมลถอยครับ เริ่มแรกกันยับยับกันตอนนี้ไฟไฟอีกทีครับเซฟ ได้มาเป็นอีกแล้วโซกชานั่นฟินิกฟินิกไม่มีอีกร้านใดแล้วฟินิกก็ไม่รอดครับผม ไฟไฟเปิดมาอีกทีครับเซฟสติ๊กกี้เนปรามน็อกแบ็กด้วยด้านของเฟรมเบรกเปิดเฟสโกเลมมายิงสวนไปทางฝั่งแชทผมสาวยิงรัวๆแล้วบอลที่ช็อตมาต่อเซฟละลายครับผมเฟเชอร์ลงย้ำอีกทีฟินิกซื้อเกิดมามิดวันบินวอล์กหนีแต่ว่ามีเซนที่ดักไว้อยู่มิดวันครับเรียกทางด้านของก้อนสายฟ้าเว็กซ์มาแล้วก็เพิ่มมูสปีดถอยออกไปโนเทลมาเก็บรูนไม่ได้ดักหน้ามาต่อทางด้านบูม เอาสวอตมองเห็นเฟสโกเลมเซเลริเซเลริถอยออกมาฮะ โอ้โหโนเทลจัดด้านล่างบอกแชทตายครับ ทอร์นาโดปาดไปย้ำมาต่อจังหวะนี้ครับผม เผาเลือดด้วยด้านโดของซินเวสเซลแล้วไปไม่รอดครับเซเลริ
Bottom tower is about to fall.
สกรีมอเพนไปเอ็กโคสแลมหยุดย้ำไว้ก่อนผมแล้วถึงด้านเซฟเฟมิงลาโซ่ครับเต็มเต็มที่ควีนออฟเพนควีนออฟเพนตาย อันซับเอเบิลของด้านมิดวันจนบีแมน เข้าไปโคสแนปปิดไม่ออกครับฟินิกแพ้ทางจัดแล้วเจอยูพีเรียบร้อยครับอารามิด วิกเกนซิกครับของมิดวัน นั่นแชทครับพุชไปต่ออีกที ไอเทมดับมาเป็นกรบโบไฟไฟเซฟสติ๊กกี้เนบราเฟเบกน็อกกันไปที่นั่นแชท แชทจะถอยได้เปล่าเปิดสกอร์กอมาที่เซฟ เซฟยังไงต่อดีไล่ล่าด้านของฝั่งอันไดยิ่งอยู่เซฟตายไปก่อนส่วนทางฝั่งอันไดยิ่งก็ไม่รอเจออีมิตัสจากนั่นโนเทล เปิดสเกอร์คอไปเฟเชอร์ลงย้ำต่อเกรดดิซิเบิลมาอีกแล้วรอบอีกคลิปเปิดสวนไปแล้วไข่แตกมาถึงตัวสเมลหรือเปล่าสเมลออกไปได้ทอร์นาโดป่าสองกับมิดวันมิดวันหันไปจะสกิลซันสไตล์ไม่โดนนั่นโทบีตอนนี้โปรยดันมารอบทิศทางบีมหยุดไว้ที่เซเลรีเซเลรีเจอเผาผลาญเผาผลาญไปด้วยไฟไฟผมเรียบร้อยฮะ ก็ตอนนี้ก็สิบสองต่อยี่สิบเก้าผมกัชลงไว้แล้วถอยอีกทีก็แชท เซนที่เปิดไว้แล้วโคสแลบยัดลงต่อที่เซเลรีเฟเชอร์อันลงอีกทีที่ด้านโทบียังไงเดียวเซเลรีตายฟอสกิลด้านมิดฟันทอร์นาโดปาดเข้าไปฟอสเซโลยิงกดย้ำๆไว้ต่ออีกแล้วรอบผมแบทไรเดอร์ถอยโยกออกมาทางฝั่งบูมตายผมยิงไปก็ไว้ที่เดนแชทเฟมิงแลโซ่จับล้อมต่อกระชากขึ้นด้านบนไปผมยืนนิ่งอยู่ยืนนิ่งอยู่แล้วไฟเผาไปพยายามจะยิงไว้ที่แชทแชทได้เสือเซฟจะรอดมาเซฟรอดไปได้โดเทลกรีเปอร์ให้นั่นเองแล้วตรงนี้โคสแลบเปิดไปที่ด้านโทบีโทบีตาย เคลียร์เสาซอมบี้ออกไปด้วยเช่นกันสไตล์รีเช็คเปิดแบบมาต่อยิงเสาแตกแล้วก็ทางด้านวอร์ดก็ไปด้วยอีกที วินวอล์กอ้อมผ่านมาผมที่นั่นมิดวัน ไฟสเปรดลงไว้แล้วก็เผาเลือดมาต่อโคสแนปอัดอีกรอบที่อารามิดอารามิดเจอไดรไดรก็ติดขอบอยู่ดีผมเจอโคสแนปรัวๆบิยอนก็อดไลน์ครับมิดวันอินวอเกอร์ บีมลงไปที่ด้านเซเรริ เงินของ OG นำอยู่ สิบห้าเค ยิงด้านทาวเวอร์กันต่อไปครับ OG บัฟอาร์คิตี้ให้ครับผมแล้วนี้บอลติช็อตเปิดมาโหเซฟเกือบครึ่งหลอดกันเลยทีเดียวฮะ แรงจริงครับ damage บอลติช็อตของด้านดาวเรนเจอร์ได้ tower tier สามไปแล้วเล่นละเอียดครับ OG ถอยมาก่อนฮะ ฮะ เบิร์ดซิงเกิลคอมาต่ออีกทีผมฟอสไซโลใส่เข้ายันยันไปที่หน้าของเซฟ แล้วกัชลงครับต่อเซฟผมแตกพ่ายผมเจอสับแตกเข้ามาฮะเซนทรีวางแล้วฟอสไซโลดืดเข้ามาเนี่ยหนุ่มมิดวันบอลติช็อตเดินสวนเข้ามาต่อวางด้านตัวของฝั่งไอซ์วอลลงไปบีมาลงไปที่นั่นแชทแล้วก็กระโดดเข้ามาผมควีนเพนยิงไปที่โรชานเปิดซุปเปอร์โนวาเข้าไปก่อนเปิดซุปเปอร์คอใส่เข้ามาจังหวะนี้โซนิกเวฟอัดเข้ามาอีกทีครับผมฟอสไซโลสามรัวที่ได้มิดวันไก่ระเบิดเข้าไปโดนสองตัวเรียบร้อยมิดวันตายมิดวันไม่มีบายแล้วนี้ครับผมยังไงต่อโดเชลโดเชลโดล่าโดเชลว้าวกลับไปแล้วส่วนเรื่องทีมไวกิ้งก็เอาเอจิสไปผมจากเล่นโรชาน ไงผมไหลไปด้านล่าง ว้าวแล้วครับผมเล่นโซบีฮะเฟเชอร์ตัดเข้าไว้ครับแอ็กซ์สติกกี้เนพรามไฟเบรกยัดลงต่อยที่ไฟไฟทางด้านโทบีรอดบาโทบีไม่รอดบอกคิลลี่สปริงได้สเมล ดันด้านล่างต่อหรือไม่ครับ OG ด้านตรงนี้ยึดเอาโพสไปเจอโคสแนปสนิทมาเซลยับต่อเรียบร้อยผมเซเรริ เจอเดือดไปโคสแนปฟิชเชอร์ไหลไปที่ด้านควีนเพนครับ ยังไงต่อบิงหาครับซักซ่าออกล่าผมส่วนนั่นอารามิตายไปก่อน บีบลงไปยับต่อแล้วโคสแนปทอร์นาโดไว้อีกครั้งเฟเปกนอกกลับมาไม่ได้เดินหรือเปล่าทางด้านควีนเพนตายครับ เวียงไปชิงชิงยับยับผม ซื้อเกิดมาผมควีนเพนเคลือบทางด้านบาแรกไว้ก่อนครับไวกิ้ง อุ้ย ยอมเสียจริงเหรอครับ timing จะหมดแล้วใช่ไหมทางด้านดราวเรนเจอร์ ยื้อเวลาไว้ล่อซื้อให้ OG เข้ามาลึกๆนะฮะ ก็ว่ายืนแทงกระสุนของลูน่าเฉยเลย บีมาลงไปยัดครับผมเดนสเมลฟอร์เซโลสาวยิงเคลียร์ผมมัดโกเลยบอกสตันไปหนึ่งทีเวียงเดินบาแรกแตกแล้วก็ถอยครับสเมล มีอาราคิตี้บัฟให้เจนันอินวอเกอร์ อินวอเกอร์กำลังจะได้ บี เค บี ครับขาดอีกห้าร้อย ละลายครีมทิ้งไปก่อนครับเซนเตอร์สเมล ไหลเข้ามา ฟอสแซโลโลรัวบีบอัดยัดลงไปที่ด้านของชัด ซันเรปาดเข้ามาอยู่ในแปลงร่างเป็นเฟสโกเลมไล่บีบคุณเราวางหน้าดวงทูสโตนลงไว้ฟิชเชอร์ลงอีกทีสอยออกมาบนเรื่องศึกษาเลฟอสเซโลอัดหนักไปบนเรื่องชัด ยิงกดย้ำต่อ โปรยปลายโปรยปลายหน้าดวงของฝั่งตัวซนโดดึงไว้ครับ อ้อมผ่านมาครับโนเทลซิเมล ว้าวแล้วของเรื่องเซฟฮะ สกอร์เป็น สิบสี่ต่อ สามสิบแปด ครับ ขอบคุณคุณพัทรเดชด้วยฮะ support เดือนที่สิบครับขอบคุณครับ
Don't be mad. It's just not fair.
It's just not fair.
Amateur. Dire's top tower has some radiant shaped problems.
เดดบูลเพิ่งออกมา ฝั่งตัวของโนเทลสเมล ดันไปครับเลนล่างครับสเมล เงินนับอยู่ สิบเก้าเค ครับ เปิดมาผมจะได้บอลติชอยผมไฟไฟเฟมิงลาโซ่กระชากมาย้ำต่อ แยกลากมาไล่ตีผมล้วงด้วยดาวเรเจอร์ดาวเรเจอร์ตายผมต้องไปแล้วจังหวะนี้ ยิงเสาซอมบี้ทิ้งไปก่อนครับเอาทางด้านโดของเซนทอร์แทงไปโดเชล เคลียร์เสาทิ้งไปแล้ว เอลสวัสดเทวิชั่นอยู่ครับทางด้านทีมไวกิ้ง ปั๊บมาตีทาวเวอร์แตกผมแล้วก็มาแรงที่งานยาวครับผมโอ้มันเด้งชิงกันเองเซเลลีครับผมโดนฟิชเชอร์ไปเซนอาบอกแล้วเซเลลีตายแล้วซื้อเกิดครับอันใดอีกแล้วก็ดาวเรเจอร์ครับ มาเต็มเอ็กโคสแลมมาต่อโดนสามตัวสี่ตัวเน้นๆอีกเคยเปิดไปครับผมเปิดไข่มาอย่างเมื่อตีไข่แตกไปอย่างง่ายได้ผมแล้วก็บีบอยู่ไม่ต่อที่โทบีฟิชเชอร์มาสองกับซักซ่าแล้วกรีนอัดเข้ามาดิซิเบิลเป็นสามแต่ไม่สนใจครับผม รีโก้กับมาผมตีได้บาแรกย้ำต่อครับทีม OG ไอ้คุณสแลมมาแชมา จี จี ผมไวกิ้งในเกมแรกทางด้าน OG ชนะไปครับ นำไปก่อน หนึ่งศูนย์ แปลกใจรู้ทั้งรู้ว่ามีเออร์เชเกอร์ครับยืนโถมเข้ามาเจอเอ็กโคสแลมเต็มหน้าฮะ ยืน position ไม่ดีครับไวกิ้งแต่ก็เรื่องความต่างของเงินนะ มันก็ทำให้สู้ลำบากอยู่เหมือนกันนะครับ ไวกิ้งก็แพ้ไปฮะก็ laning phase แพ้อยู่แล้วครับในช่วงต้นเกมฮะ โดนฆ่ายับยับตั้งแต่ช่วงนาทีแรกๆผมสองนาทีครับ